สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว อย่างที่ทราบกันครับว่าเมื่อเร็วๆนี้หรือก็คือช่วง Victory Day ที่ผ่านมาเนี่ย เกม War Thunder ก็ได้มีอีเวนต์ลดราคาพวก Premium Pack และหนึ่งในนั้นก็คือ F20A ผมเดาว่าหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยคงจะพลาดซื้อกันมา แล้วก็เล่นยังไงก็เล่นไม่ขึ้นกันใช่ไหมครับ แน่นอนครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นรีวิวตัวเต็มของ F20A เจาะลึกแบบไม่กักจากประสบการณ์คนที่ซื้อแม่งมาเล่นตั้งแต่ Day 1ที่มันเข้าเกม พร้อมสรุปข้อดีข้อด้อยและแนะแนวเทคนิคการเล่นให้แบบจัดเต็มเหมือนเดิมครับ สำหรับ F20 จริงๆ ผมเคยทำคลิป F20 ไปเมื่อประมาณ 1 ปีที่แล้ว หรือช่วง Major Update Alpha Strike ซึ่งคลิปนั้นเป็นแค่ความรู้สึกช่วงแรกที่ผมเล่น F20 บอกตามตรงเลยว่าแม่งคือยุคมืดของจริง และต่างกลับมาปัจจุบันครับผ่าน Major Update ไปหลาย patch โดนปรับโน่น nerf นี่จนลงตัว และสำหรับผมที่เล่น F20 ไปแล้วประมาณ 900 กว่าตา ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังชอบหยิบมาเล่นอยู่บ่อยๆ ฉะนั้นนะครับคุณเชื่อได้เลยว่าคำแนะนำที่ออกจากปากผมในคลิปนี้เนี่ยคือความจริงใจล้วนๆจากคนที่ซื้อมาเล่นเพราะใจรัก ไม่ใช่คนที่ซื้อมาเล่นตามกระแส ถึงผมจะบอกว่าผมชอบเล่นแต่ผมไม่อวยแน่นอนวางใจได้ สำหรับ F20 ครับก็อย่างที่ทราบกันว่าเป็นเครื่องบินพรีเมียมแพ็คของสายวิจัย USA และมีราคาเต็มประมาณ 2,700 บาท F20 Tigershark โดยพื้นฐานแล้วเป็น F5E ที่มีเรดาร์พิเศษที่สามารถยิงขีปนาวุธ AM7 Sparrow และเครื่องยนต์ขนาดเล็ก 2 เครื่องของตระกูล F5 ครับถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์ตระกูล F404 เครื่องเดียวที่ในอนาคตมันจะกลายเป็นเครื่องยนต์ของ FA18 Hornet นั่นเอง เราเริ่มจาก Flight Performance ของ F20 กันดีกว่า อย่างที่บอกไปครับว่า F20 มันก็คือ F5E อัปเกรดดีๆนี่เอง พวกเรื่องความคล่องตัวเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย แต่ด้วยน้ำหนักเครื่องที่เพิ่มขึ้นจากเรดาร์อันใหม่ เครื่องยนต์ใหม่และจุดติดอาวุธที่เพิ่มขึ้นทำให้น้ำหนักโดยรวมมันเยอะกว่า F5 พอสมควร ซึ่งมันส่งผลต่อเรื่องการ dogfight ของ F20 ที่อาจจะไม่ได้สุดเท่า F5 ซึ่งผมคิดว่า F20 เนี่ยมันจะออกแนว Energy Fighter มากกว่า พอ F20 มาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัส F404-100 ที่จะถูกพัฒนาต่อเป็นเครื่องยนต์ของ F18 ซึ่งมันสร้างแรงขับสูงถึง 7,600 kgf แต่ F20 นั้นน้ำหนักเบามาก นั่นเลยทำให้แรงขับต่อน้ำหนักหรือ Thrust to Weight Ratio เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแรงขับ 1.1 ส่วนต่อน้ำหนัก 0.9 ส่วน ด้วยเครื่องยนต์ที่แรงขนาดนี้ครับส่งผลให้อัตราเร่งอัตราไต่ระดับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดเนี่ยถือว่าดีมากๆ เข้าขั้นขี้โม้ได้เลย อันนี้อาจจะเวอร์ไป แต่ว่าบางคนอาจจะแย้งว่า เอ๊ะทำไม Max Speed มันตันแค่ 1,400 กว่าๆเอง ไหนบอกว่า 2,200 Max Speed 1,400 คือความเร็วที่ทำได้ในระดับพื้นผิวครับ ที่เพดานบินต่ำเนี่ยแรงต้านมันเยอะ ถ้าอยากเร็วมากกว่านี้ก็ต้องใช้เพดานบินที่สูงขึ้นกว่านี้ครับ และ Max Speed 2 มัคกว่าๆเนี่ยคือต้องบินที่ประมาณ10,000 เมตรนู่นเลย สำหรับ Performance ของ F20 เราสามารถสรุปได้ประมาณนี้ครับ ข้อดีครับ ลำเล็กปราดเปรียว เหมาะแก่การ Maneuver Fighting และ Energy Fighter เครื่องยนต์ที่ให้แรงขับต่อน้ำหนักค่อนข้างสูง อัตราเร่งอัตราไต่ระดับมาไวมาก ข้อเสียครับไม่เหมาะแก่การ turn flight ในระยะยาวครับที่ความเร็วต่ำวงเลี้ยวจะห่วยแตกมาก และต้องคอยประคองความเร็วไม่ให้ช้าเกินไปครับ ไม่งั้น performance เครื่องเนี่ยจะ drop ลงเยอะมากๆเลย โดยรวม Flight performance ของ F20 ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ต่อไปเรามาดูอาวุธต่างๆที่ F20 สามารถเลือกใช้ได้กันดีกว่า F20 โดยพื้นฐานแล้วสามารถติดได้แค่จรวด Fox 1 กับ Fox 2 ถึงแม้ว่าของจริงมันจะติด Fox 3 ได้แต่เกมมันให้มาแค่นี้ก็ไม่เป็นไร F20 จะมีปืนใหญ่อากาศคู่ 20 มิลลิเมตร M39A3 กระสุน 460 นัด เป็นอาวุธปืนป้องกันตัว กระสุนเนี่ยครับมีให้เลือกใช้ 4 แบบ แต่ผมจะแนะนำให้ใช้ Air Target แล้วกัน และเป้าลวง chaff flare สูงสุดที่สามารถพกได้ครับจะอยู่ที่ประมาณ 45 เมตร โดยจะแบ่งเป็นขนาดมาตรฐาน 30 เมตร และขนาดใหญ่ 15 เมตร รวมเป็น 45 Standard Fox 1 จะเป็น AIM-7F Sparrow ครับ สามารถติดได้สูงสุด 2 ลูก จรวดนำวิถีด้วยสัญญาณเรดาร์อาวุธหากินหลักของเครื่องบินนาโตใน Battle 12 M7F ค่อนข้างสมดุลในหลาย ๆ ด้านทั้ง G Overload 25G ความเร็วเดินทาง 4 มัคและระยะหวังผลสูงสุดประมาณ 20 กิโลเมตร สามารถล็อกยิงได้ทั้ง Head On และ Rear Aspect ครับ หรือก็คือสามารถยิงอัดหน้าและอัดหลังได้เลย แต่จรวดเรดาร์มันจะมีจุดอ่อนตรงที่เรายิงใส่เป้าหมายที่บินต่ำ จรวดมันจะพลาดเป้าแบบแน่นอนครับ ผมเลยจะแนะนำให้ฉลาดเลือกเหยื่อหน่อยครับ ไอ้พวกบินสูงๆเนี่ยตัวดีเลย Standard Fox 2 จะเป็น AIM-9L ครับ สามารถเลือกติดได้ 2 ลูกคู่กับ Sparrow F หรือ 9L 6 ลูก แต่จะไม่สามารถติด Sparrow ได้ AIM-9L เอาจริงมันไม่ได้แย่เลยนะครับ สเปคของจรวดเนี่ยค่อนข้างที่จะดี G Overload 30G สามารถยิงแบบ All Aspect ได้ แต่ไม่เหมาะกับการยิงทิ้งยิงขว้างครับ และยิ่งกับ F20 ที่แบกได้แค่ 2 ลูกในกรณีที่ติด Sparrow ไปด้วย ยิ่งต้องบรรจงใช้อย่างปราณีตเลย เทคนิคการเล่น 9L คือผมจะแนะนำให้เลือกเป้าหมายเป็นพวกเครื่อง 2 เครื่องยนต์มากกว่า เพราะสัญญาณความร้อนเนี่ยมันจะแรงกว่าพวกเครื่องยนต์เดี่ยว จรวด 9L มันเลยจะหลุดยากกว่า และอีกอย่างที่ผมแนะนำคือให้ยิงในระยะต่ำกว่า 1.5 กิโลเมตรลงมาครับ ยิ่งใกล้ยิ่งดี โอกาสเข้าเป้ามันจะมากขึ้น อย่างในตัวอย่างนี่คือเขาปล่อย flare แล้วนะ แต่ว่าเครื่องที่ผมเลือกยิงเนี่ยเป็น F18 กับ MiG-29 เป็นเครื่อง 2 เครื่องยนต์ทั้งคู่เลย 9L เนี่ยชอบมากเลย นอกเหนือจากจรวด Air to Air ครับ F20 ก็ยังมีของโจมตีภาคพื้นชนิดต่างๆ ให้ได้เลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดอเนกประสงค์ จรวด rocket แบบไม่นำวิถี และจรวด Air to Ground Missile อย่าง AGM-65B ที่นำวิถีด้วยกล้องโทรภาพแบบขาวดำ โดยรวม F20 สามารถเล่นได้หลายบทบาทครับ เพราะด้วยระบบอาวุธที่สามารถติดได้ ค่อนข้างครอบคลุมการเล่นแบบต่างๆ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ตามความต้องการของ player คนนั้นๆได้ ข้อเสียที่ผมพอจะมองเห็นก็คือ ถ้าต้องการเลือกใช้จรวด Fox 1 และ Fox 2 ถึงแม้จะเพิ่มความหลากหลายในการสู้ แต่จะเสียเปรียบเรื่องจำนวนจรวดที่สามารถแบกได้สูงสุดแค่ 4 ลูก และอีกข้อเสียที่ใหญ่มากๆ คือการมีพลุ flare แค่ 45 เมตร ปล่อยแป๊บเดียวก็หมด ทำให้การเล่น F20 จะค่อนข้างใช้สมาธิและทักษะการเล่นเครื่องบินที่ค่อนข้างสูง มือใหม่เนี่ยจะค่อนข้างลำบากเลย ต่อมาครับเรามาดูระบบเรดาร์และ RWR กันดีกว่า เรดาร์ AN/APG 67 เป็นเรดาร์ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เมื่ออยู่ใน Battle Rate 12.3 มีโหมดค้นหาที่จำเป็นอย่าง Search PD และ ACM หรือ Air Combat Mode เพียงพอต่อการใช้งานกับ M7F และ 9L ระบบ RWR ของ F20 จะแจ้งเตือนเป็นชนิดของคลื่นก็คือ PD และ AI PD เนี่ยครับย่อมาจาก Pulse Doppler AI เนี่ยย่อมาจาก Air Interceptor ถ้ามีคำว่า PD และ AI เด้งขึ้น ก็คือเครื่องบินเราครับโผล่บนจอเรดาร์ของศัตรู และถ้ามีคำว่า Track คือเครื่องบินเราถูกล็อกเป้าหมายจากเรดาร์ศัตรู และถ้ามีคำว่า Launch คือเครื่องบินเราครับถูกยิงด้วยจรวด Fox 1 หรือ Fox 3 และมันกำลังพุ่งมาหาเรา ครับนั่นก็เป็นข้อมูลและคำแนะนำพื้นฐานของ F20 ครับ แต่ก่อนจะลงลึกถึงแนวทางและเทคนิคการเล่น ผมยังมีเรื่องที่อยากจะเสริมอยู่ ด้วยความที่ F20 เป็นเครื่องพรีเมียมและไม่มีสไตล์การเล่นที่ตายตัว คนเลยเข้าถึงได้ง่าย โดยเฉพาะกับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ช่ำกับการเล่นเครื่องบิน ผมจะแนะนำให้ศึกษาพวกพื้นฐานการเล่นต่างๆ การใช้อาวุธ การใช้เรดาร์และการเอาตัวรอด พอ F20 ถ้าจะเล่นให้องค์ลงมันต้องการความสามารถขั้นต่ำของผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างสูง หรือไม่ต้องก็ได้ครับ ถ้าคุณยัง enjoy กับการวิ่งไป bomb ฐานไปวันๆแล้วก็ตุย ผมว่าไม่ต้องมาดูคลิปนี้ก็ได้นะ หยอกๆพูดเล่นพูดเล่นกำลังจะปิดอะดิ ต่อมาครับคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัย ควรใช้ preset แบบไหนดี ติดระเบิดวิ่ง bomb ติด 9L ล้วน หรือติด Sparrow ดี อย่างที่เคยบอกครับว่า F20 นั้นไม่ตายตัวว่าต้องเล่นแบบไหน อันนี้ผมแนะนำว่าแล้วแต่ความชอบเลย แต่ถ้าถามความเห็นผมที่เป็น main เครื่องบิน ผมจะแนะนำให้ติด 9L คู่กับ Sparrow F ครับ เพราะหลักๆ ผมจะเอาไปเล่นแบบเน้นยิงเครื่องบินมากกว่า ต่อมาที่อยากจะแนะนำครับคือเลเวลนักบินและระดับของนักบินครับ ยิ่งอัปเกรดให้สูงคุณภาพชีวิตในการเล่น F20 ก็จะสบายขึ้นครับ ที่เห็นได้ชัดเลยก็พวกการรับรู้ของนักบิน ความทนทานต่อแรง G อย่างผมเนี่ยเล่นจนนักบินเวลตันและอัปเกรดเป็นระดับดาวทอง ปัจจุบันเล่นเนี่ยเจอแรง G หน้าแทบไม่มืดเลยนะ ส่วนแนวทางการเล่น F20 ส่วนตัวผมจะเล่นเป็นสาย Air Intercept แบบเต็มตัวครับ และลายการบินเนี่ยอันนี้แล้วแต่ภูมิประเทศที่เจอเลย แต่ด้วยความที่ F20 เครื่องยนต์มันแรงและมีอัตราไต่ระดับที่ดีมาก ผมเลยจะชอบใช้เพดานบินสูงแบบพอประมาณนึง เพื่อจะได้ใช้ M7F ได้เต็มประสิทธิภาพ อย่างแมตช์นี้ครับที่เมฆมันสูงพอตัวแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยเข้าทางสุดๆ และด้วยความที่เรดาร์ F20 มันใช้ได้เลยนะ ไม่ได้แย่เลย ผมเลยจะชอบสแกนหาพวกบินสูงพอประมาณนึงเพื่อเอา M7 ยัดหน้า แล้วก็ระยะหวังผลที่ผมแนะนำควรจะยิงที่ระยะต่ำกว่า 15 กิโลเมตรลงมา อันนี้ถือว่ากำลังพอดีเลย เขาเอา F18 มาวิ่งควายอย่างนี้ไม่น่าอายุยืนเท่าไหร่ นี่แหละครับเหตุผลที่ผมแนะนำให้ติด Sparrow F คือถ้าใช้ดีๆเนี่ยมันการันตี 2 คิวให้เราเลยนะ แมตช์นี้ครับผมไม่ได้พก Shark มาเลยพกมาแต่ flare เวลาโดนจรวดเรดาร์ยิงใส่เนี่ยผมก็เลยต้องบิน not เอาซึ่งความเสี่ยงมันก็เยอะอยู่ เวลาตีงูเนี่ยต้องตีให้ตายนะทุกคนแต่อันนี้นี่เขาปีกหักไปข้างหนึ่งละผมก็เลยปล่อยให้เขาร่วงเองดีกว่าแต่ก็ต้องระวังหลังไว้นิดนึงเหมือนกัน บินไม่ระวังหลังอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบครับผม จังหวะนี้นี่เขากำลังนัวกันอยู่ผมก็ขอวิสาสะเป็นมือที่3เข้าไปหลอยหลังแล้วกัน ทำไมกู skill issue จังวะเขาเลี้ยวให้ขนาดนี้ยังยิงไม่โดน อีกฝั่งเนี่ยเขาเลือกที่จะกลับ airfield และผมเองก็เลือกที่จะทำอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าอาวุธผมเนี่ยก็ไม่เหลือละสู้กับ airfield ไปเติมของแล้วค่อยมาวัดใหม่อีกรอบดีกว่า อีกฝั่งเนี่ยเขาเหลือน้อยกว่าผมก็เลยเลือกที่จะเปิด Blind Hunt เพื่อล่าเขาเลย
Everything will be 大丈夫 right?
จังหวะนี้เนี่ยเรดาร์ผมสแกนเจอฝั่งตรงข้ามละ ผมเลยเลือกที่จะล็อกเขาไว้ก่อน แล้วก็รอเข้าระยะหวังผลอีกทีหนึ่ง อันนี้นี่เขาไม่ได้บินต่ำมากเนาะ แล้วก็ผมยิงมาจากมุมสูงด้วย ทำให้จรวดมันเลยยังโดนอยู่ แล้วก็ F16 เนี่ยเหลือเป็นลำสุดท้าย ผมคิดว่าก็ไม่น่าจะเกินมือเท่าไหร่ละ แมตช์นี้ผมน่าจะชนะได้แบบชิวๆ โอเค นั่นก็ทั้งหมดสำหรับ F20 ครับ สรุปข้อมูลและไกด์แนวทางการเล่นให้แบบคร่าวๆ เหมือนเดิมครับ ช่วงท้ายวิดีโอผมก็จะพูดคุยและแชร์ความเห็นส่วนตัว ใครสะดวกอยู่ฟังต่อเนี่ยก็ตามสบายเลย ก็อย่างที่เห็นครับผมคือ F20 เนี่ยมันไม่ได้แย่เลยนะ พอมันอยู่ในมือพวกปีศาจเนี่ยคือแม่งโหดเลย แต่ก็อย่างที่เคยบอกไปครับ การจะเล่น F20 ให้องค์ลงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องใช้ความสามารถเยอะ ผมก็ยอมรับเลยว่าผมคงทำไม่ได้ดีทุกตาหรอก แต่ส่วนใหญ่ผมค่อนข้างจะทำได้ดีทีเดียวแล้วสำหรับคุณล่ะครับ ถ้าซื้อมาแล้วมาดูคลิปนี้ ผมหวังว่ามันน่าจะช่วยคุณเข้าใจ F20 ได้ดีขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ และสำหรับคนที่ยังลังเล ผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้มันจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้หรือเปล่า แล้ว F20 เหมาะกับใครล่ะ ผู้เล่นหน้าใหม่ที่อยากจะเปิดสายวิจัย หรือพวก Ace Pilot ที่อยากได้ความท้าทายในการเล่นพร้อมกับเปิดสายวิจัยไปด้วย ส่วนตัวผมคิดว่าอย่างหลังน่าจะฟังดูเข้าท่ากว่า ผมเลยจะแนะนำให้ไปตัวเลือกอื่นดีกว่าครับสำหรับคนที่ยังชั่วโมงบินไม่เยอะ แต่ถ้าพลาดซื้อมาแล้วสิ่งที่ผมพอจะแนะนำได้ ผมก็ได้พูดไปทั้งหมดแล้วในคลิปนี้ และหวังว่ามันน่าจะช่วยคุณในการเล่น F20 ได้ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เลือกทางนี้นะ มันลำบากนะไอ้น้อง ท้ายนี้ครับมีอะไรที่ผมตกหล่นหรือผิดพลาด หรือใครอยากเสริมอะไรตรงไหนเนี่ย ก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผม